ความปลอดภัยและความสะอาดของลูกน้อยเริ่มต้นที่นี่ จุกนมดูดเล่นพร้อมกล่อง sterilize ผลิตภัณฑ์ที่คุณแม่ไว้ใจได้ ขอแนะนำจุกนมดูดเล่นพร้อมกล่อง sterilize จากปั๊พปุของเราที่มาพร้อมกล่อง sterilize สามารถเข้าไมโครเวฟเพื่อนึ่งฆ่าเชื้อได้แถมกล่องยังใช้งานได้ดีพกพาสะดวกผลิตจากวัสดุคุณภาพปราศจากสาร BPA จุกนมซิลิโคนนิ่มพิเศษแบบแบนรูปทรงโค้งไม่ทำให้กดปากของลูกน้อยออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อพัฒนาการของช่องปากลูกน้อยและมีช่องระบายอากาศช่วยป้องกันการระคายผิวไม่ทำลายการเรียงตัวของฟันน้ำนมช่วยสร้างความสงบและปลอดภัยให้กับลูกน้อย ข้อควรระวังไม่ควรจุ่มจุกนมในของหวานใดๆเนื่องจากจะเป็นสาเหตุให้ฟันผุไม่ควรแยกชิ้นส่วนของจุกนมออกจากกันใช้เมื่อจำเป็นและหยุดใช้หากจุกนมชำรุดครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆอีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา